สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งครับ เอาพาพี่น้อง มาดู บ่อเทกันบ้างครับ โอ้โชเฟอร์ สงสัยอายกล้องตัวนี้ นะครับปกติ เขาก็จะเปิดประตู แล้วส่องนะครับอันนี้ก็ เปิดหูช้างครับแล้วก็ส่องกระจก <laughs> เอา โอ้ โอ้ ฝืดหน่อยครับ เอา แกชอบปีนล่อง โอ้ ไม่รู้ว่าไปหมกมาจากไหน ทำไมควรเยอะจัง เอา เอ็ม หก ครับ พร้อมปะทะ เอ็ม หก บอก ยกล้อหน่อยลูกพี่ โอ้นานๆจะยกล้อทีหนึ่ง โอ้ เอ็ม หก ไม่ไหวครับ เอาเอาพองามครับ ไม่ได้เหยียบสุดเยอะมั้งหัน ยานมันดังโป้งลาง กันเหยียบสุด อายกล้อหน่อยลูกพี่ โอ้บยกดอก ดินออกดีครับก็เลยไม่ยก โอ้คุณปู่มาแล้วครับเพิ่งจะได้มา น่าจะได้กันอยู่ คนละ สามสิบเที่ยวอยู่หรอครับวันหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งได้น้อยกว่านี้อาจจะไม่คุ้มครับ น้ำมันก็หลายร้อยแล้ว ครับอาจจะเป็นพันครับวันหนึ่งนะครับ ก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำครับเพราะว่าตักน้อยครับตักสองคันครับ ถ้าตัก สามคันมันก็จะออกไวกว่านี้ครับ แต่ว่ารถก็จะสวนกันเยอะกว่านี้ด้วย เพราะว่าทางก็ต้องหลบกันนะครับทางเป็นเส้นเดียวนะครับ เอามาดูคุณปู่ โอ้คุณปู่ ไม่รอดแน่คุณปู่เอา มาดู โอ้ คุณปู่มาได้เสย เออคุณปู่ฝืนละ <laughs> คุณปู่คนหวยครับ โอ้ ปู่ชวดจริงครับเนี่ย โอ้ยออกไปไกลหลายคุณปู่นี่ตกหลุม ปู่กับว่าผุ่งจักหน่อยแน่นอน <laughs> โอ้ คุณปู่สายวากครับเนี่ย โอ้ วากทุกที่ ขนาดซอกกับบาดำก็ยังร้องครับเมื่อวาน <laughs> อ่า คุณปู่เจ้าว่าปีนล่องบ่ แต่ก็มักปีนล่องนะ อ๋อ ขารถจกเดีย เอาสับทางให้คุณปู่หน่อย โชเฟอร์ วี ไอ พี เนาะ เห็นยังสี่กับว่าเป็นตะเคียดเป็นนี่ครับ <laughs> เพราะผมไม่เห็นให้กับจิมาเลี้ยงน้ำเขาคือเขาตัว เป็นสไตล์ว่าอย่างสั้นอ่ะ ครับ เกาทางใหม่ครับ เล็บหลวมหมดแล้วครับนี่ เหลือแต่ว่ามันสีร่อนออกจากกัน ระบบเล็บอัตโนมัติตัวนี้ เออ control ตามแรงโน้มถ่วงของโลก โอ้ย วี ไอ พี ของเราไปคุณปัว ถอดเกือบเดินสบายชิวๆ ต้องมีรถไถครับแต่ว่าถ้ามีรถไถก็จะ วุ่นวายไปอีกเนี่ย เพราะว่ารถไถก็ไปทำงานอย่างอื่นแล้วครับ ใช้บริการรถขุดอย่างเดียว เอาแท็กเตอร์มาดันน่าจะสนุกครับเลย ปีนตะขาบนะเอ้ย งานเสร็จเร็วด้วยครับถ้ามีแท็กเตอร์ แบบรุ่นใหม่ๆจักหน่อยอ่ะมันจะเร็วกว่าครับเร็วกว่ารุ่นเก่า แรงดีครับแรงดีกว่า ล้อยางนะครับ อ่ะคุณปู่ วี ไอ พี อยู่รถแล้วหนีรถ <laughs> โอ้จอดให้ก็จอดหันเลยตัวนี้แน่นอนดีว่ะ เออคุณปู่เจ้าดิ เอา ฟ้าใต้มุนแอ่แง่อีกที่นะ นั่นนั่นแหละฮะ เดี๋ยวมาดูคุณปู่ในคลิปหน้าครับ ทำทางให้แล้วจะเป็นยังไงทำไม่สุดเส้นนะ มันจะเริ่มอ่อนมาตั้งแต่หน้ารถคุณปู่นะ นะครับ เอส เค สองร้อย Super M ครับ ทำการตัด ลดน้ำหนักโอ้ ต้องบัก ยี่สิบห้าตันเนาะบนรุดดอกกี่ยี่ห้าตันเกิน อ่ะชมต่อคลิปหน้าครับ